สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยกับอาจารย์ฉุยนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วแยกบนแยกล่าง สองตัวสามตัวในวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสมาได้ยังไงก็ตามไปฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นเสมาได้ยังไงก็ตามไปฟังกันนะครับ ตามผมนะครับ
ดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ฉุยนะคะ อาจารย์ฉุยเพิ่นก็มักปล่อยต่องวดเป็นประจำนะคะ แนวทางของเพิ่นนะคะ อ่าบางครั้งก็อาจจะมีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะ เพิ่นบ่ให้หลายคลิปนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วแยกบนแยกล่างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลของอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เพิ่นให้ เพิ่นให้วิ่งข้างบนวิ่งหนึ่งกับสี่นะคะ บอมานะคะสำหรับข้างล่างนี่เพิ่นให้ ให้หนึ่งกับห้าบอมาแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้สามห้านะคะหนึ่งห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เลขออกสามสี่สี่สามนะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์ชุยก็ให้มาแล้วนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชุยงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนะคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับคุณนนทิยาเป็นยังไง
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อาจารย์โทรมาตั้งหลายสายนนทิยาไปไหว้ผู้ขาวมามาตัดคลิปอยู่ค่ะ
ครับครับครับผมเป็นอย่างนะครับผมอยากเอาแนวทางให้ เอฟ ซี มันไปพีหน้าเบิ้งน่ะนะ
ค่ะได้ได้ค่ะ เป็นสะพานบุญให้คือเก้าค่ะ อาจารย์โชคดีบอ
ครับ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 อันคุณนนทิยาพร้อมแล้ววันนี้ปากกา
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอาจากปีเด้อผมจะให้เป็นเลขบนวิ่ง วิ่งแปดกับเก้า
เชิญเลยค่ะ วิ่งบน
แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
ครับ เป็นเก้าเด้อครับวงกลมโอ้ยไอ้วงกลมแปดครับวงกลมแปดเด่นแปดงวดนี้
เน้นเลขแปด
ครับ
ค่ะ
ผมผมมีจับคู่ให้มีเก้าหกแปด
เก้าหกแปด
เก้าศูนย์ไอ้ศูนย์หก แปด
ศูนย์หกแปด
ครับแล้วก็สองตัว มีแปดแปด
แปดแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
หกแปด
หกแปด
ครับตัวระวังก็เอาแปดหนึ่งไว้เนี่ยตัวระวัง ตัวกัน
ตกกัน
ครับ
แปดแปดเก้าแปดหกแปดเน้นชุดไหนคะอาจารย์
อันไหนบ่ครับ
มีแปดแปดเก้าแปดหกแปด แปดหนึ่งเน้นชุดใดค่ะ
กะเน้นก็มูคือวงกลมหกแปด
เน้นหกแปด
แล้วก็สามตัวนะวงกลมศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด มีข้างล่างไหมคะอาจารย์
ข้างล่างข้างล่างนี่วิ่งหกตัวเดียวโดดๆเด้อ
ข้างล่างวิ่งหกตัวเดียว
ครับ จับคู่กะมีหกเก้า
หกเก้า
หกสี่
หกสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกศูนย์
หกศูนย์
อ่ะตัวระวังก็มีเก้าสี่
เก้าสี่คือตัวกัน
ครับ กะมีเท่านี้แหละคุณนนทิยา
เก้าหกก็ประมาณโทษนะคะหกเก้าหกสี่หกหนึ่งหกศูนย์เน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
ไอ้ไอ้เรียกล่างนี่บอก
แม่นค่ะ
เน้นหกสี่ครับกับหกเก้า
หกสี่กับหกเก้า
สองตัว
เหมือนเรามันปะค่ะ
ครับเบอร์ตัวนี้แหละครับคุณนนทิยา
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนน้อยหนึ่ง
ครับครับครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์ฉุยงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด ข้างบนเลขวิ่งเลขแลนแปดกับเก้าเน้นที่เลขแปด
ครับ
จับคู่ให้ เก้าหกแปดศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดเป็นตัวเน้นเก้าหกแปดเป็นตัวกัน
ครับ
เลขสองตัวก็จะมีแปดแปด เก้าแปด หกแปด แปดหนึ่งเน้นที่หกแปดเม็ดเดียวมันบ่ค่ะข้างบน
ครับครับครับ
สำหรับข้างล่างข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแลนวิ่งหกตัวเดียว จับคู่ให้หกเก้าหกสี่หกหนึ่งหกศูนย์โตกันคือเก้าสี่โตเน้นคือหกเก้ากับหกสี่ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับตรงกันครับคุณนนทิยา
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้เอฟ
ครับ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 ขอให้โชคดีครับ
ซีสวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุยงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ให้บ่หลายตัวนะคะให้น้อยๆเน้นๆนะคะ แนวทางของอาจารย์นะคะ เพิ่นก็ แยกบนแยกล่างให้นะคะสำหรับ สำหรับ ผู้ใด อยากมักล่างก็คือซื้อล่างนะคะ มักบนก็ไปเบิ้งแถวบนนะคะเพิ่นก็แยกมาให้นะคะ แนวทางของอาจารย์ฉุยเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดนะคะ โทรแล้วโทรอีกกว่านนทิยาบ่รับสายนะคะ เพิ่นเหตุและผลคือเพิ่นอยากปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยซากก็ มองในหลายมุมนะคะนนทิยาก็จะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของอาจารย์ฉุยงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนะคะ เลขวิ่งเลขแลนวิ่งข้างบนนี่นะคะ แยกบนแยกล่าง ผู้ใดมักวิ่งบนนะคะ มักแลนมักออกกำลังกายเพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เลขแปดนะคะ จับคู่ให้เลขสามตัวเก้าหกแปด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดเป็นตัวเน้นเก้าหกแปดเป็นตัวกันนะคะสำหรับเลขสองตัวแปดแปด เก้าแปด หกแปด แปดหนึ่งนะคะ เน้นที่หกแปดนะคะ สำหรับข้างล่างผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายล่างอย่างเดียวคือวิ่งหกนะคะ วิ่งหกตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้ก็จะมีหกเก้า หกสี่ หกหนึ่ง หกศูนย์นะคะเก้าสี่เป็นตัวกันนะคะ ตัวเน้นของเลขล่างก็จะมีหกเก้ากับหกสี่ที่นนทิยาวงไว้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ฉุยนะคะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับพี่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์ฉุย นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ฉุยให้มาแล้ว แยกบนแยกล่าง สามตัวสองตัวงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมหกเจ็ด นะครับ บนเมื่อไงวิ่งแปดกับเก้านะครับเน้นให้ที่เลขแปด จับคู่สามตัวก็มีเก้าหกแปด ศูนย์หกแปด นะครับเพิ่นก็เน้นให้ศูนย์หกแปดนะครับ สำหรับ จับคู่สองตัวก็มีแปดแปด เก้าแปด หกแปด แปดหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เน้นให้ที่หกแปด แปดหนึ่งเป็นตัวกันนะครับ นี่คือเลขข้างบนนะครับ สำหรับข้างล่างนะครับสำหรับข้างล่างมันก็วิ่งให้หกตัวเดียวนะครับ วิ่งหกตัวเดียว จับคู่สองตัวก็มีหกเก้าหกสี่หกหนึ่งหกศูนย์นะครับ เน้นในที่เลขหกเก้ากับหกสี่นะครับสำหรับเก้าสี่เป็นตัวกันนะครับ ก็ฟังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ